พูดดิ
ยิ้มอย่างเดียว ยายายจะมากินหอย
วันนี้เรามาถึงทะเลชายหาด เราก็จะมาดูบรรยากาศสวยงามมากเลย
หลังจากนั้นเราก็จะ
หลังจากนั้นเราก็จะ
เข้าร้านอาหารเข้าร้านอาหารกันนะคะ เปลือกกุ้งกินเปลือกกุ้ง
เราจะเวลาของเหลือเราก็จะกินนะคะ
มิวเป็นคนบรรยายไม่ใช่บรรยายว่ามิวก็
ไป
โอ้สวยมากเลยค่ะ แค่มองดูแป๊บเดียว
ถ่ายน้อง
ปอย
มีกังหันด้วยเท่อะ
มิ้วถ่ายมา
แนะนำหน่อยดิ
อ่ะนี่น้ำถ่ายน้องเลยดีกว่านี้ลมทะเลกลางมากเลยวันนี้เราจะพาเด็กๆมาอ่าทานเปลือกกุ้งกับเปลือกหอยกันต้องอุ้มยายาอย่าอุ้ม
ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ทานหรอกนะ
ทีมพูด
นี่เรามาจะมาดูใกล้ๆเลยนะคะ
ไม่ต้องอุ้มน้องเห็น
นี่สวยมาก
เดินมันหลานหวักไปเลย
สวยมาก สวยมาก ดูสวยมาก เอาไปได้ค่ะ
ถ่ายให้ยายก่อน